แค่วันแรกที่ลงนามในข้อตกลงเลือกนายกรัฐมนตรีของพรรคประชาชน พรรคภูมิใจไทยก็ออกลายเสร็จแล้วเพราะในวันเดียวกันมีการโหวตกฎหมายของพรรคประชาชนองค์ประชุมไม่ครบ ภูมิใจไทยหายยกพรรค หรือเป็นจริงอย่างที่นายชูวิทย์ได้กล่าวไว้ว่า นี่คือการหลอกลวงที่สมบูรณ์แบบของพรรคภูมิใจไทยต่อพรรคประชาชน เมื่อพรรคประชาชนประกาศสนับสนุนนายอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะหนึ่งการจัดตั้งครม.หนีไม่พ้นการตอบแทนบุญคุณทางการเมืองตามระบบโควต้า 2. นักการเมืองขาประจำจะกลับมาเป็นรัฐมนตรีให้พรรคประชาชนอภิปรายตรวจสอบ และ2กระทรวงขาประจำที่พรรคภูมิใจไทยต้องยึดไว้คือกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงคมนาคม เพราะสัดส่วนรัฐมนตรีจะเหลือๆเพราะไม่มี140เสียงของพรรคประชาชนมาแบ่ง 3. ให้จับตาหรือคอยดูหน้าตาครม.หนูพรรคภูมิใจไทยจัดสรรแบ่งปันกันเสร็จสรรพสบายใจเฉิบ ด้วยเงื่อนไขที่อ้าแขนรับพรรคประชาชนได้หมดแบบชิลเหลือเกิน 4. พรรคประชาชนทำตัวเป็นนั่งร้านให้พรรคภูมิใจไทยโดยไม่ได้อะไรแม้แต่น้อย ส่วนพรรคภูมิใจไทยกลุ่มอำนาจรัฐและสวที่สามารถแต่งตั้งองค์กรกลางและนายอนุทินเคยย้ำนักย้ำหนาว่า รัฐบาลเสียงข้างน้อยใครจะเป็นแค่นี้ก็รู้แล้วว่า นักการเมืองลิ้นมันดิ้นได้ 5. พรรคประชาชนจะปฏิเสธไม่ได้ที่จะต้องรับผิดชอบต่อนายกและครม.ชุดที่นายกเลือกมาและ4เดือนกับการเปลี่ยนการเมืองไทยไม่สามารถทำได้ และสิ่งที่พรรคประชาชนบอกไว้ว่าจะไม่ให้ใครเอามาตรา 112 มาเป็นเครื่องมือทางการเมืองเล่นงานใคร แต่วันนี้พรรคภูมิใจไทยก็ส่งคนไปแจ้งความตามมาตรา 112 กับนายภูมิธรรมที่ไปยื่นยุบสภาเสียแล้ว และบอกอีกว่าเครื่องจักรดูดสสกำลังทำงานสักพักเสียงอาจล้นเกินครึ่ง ก็อ้างว่าหนูเปล่านะเขามาเอง นายชูวิทย์แนะนำว่าการควบคุมที่ดีของพรรคประชาชนคือเป็นส่วนหนึ่งในครม.ที่ได้เห็นทุกความเคลื่อนไหวและต้องคุมกระทรวงยุติธรรมที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ทับซ้อน โดยเฉพาะเรื่องฮั้วเลือกสวและที่ดินเขากระโดง สุดท้ายภาระที่พรรคประชาชนต้องแบกใส่บ่าหามไว้ทุกสิ่งทุกอย่างจะย้อนกลับมาที่พรรคประชาชน ที่ไปเลือกพรรคภูมิใจไทยครั้งนี้ทั้งเขี้ยวลากดินจัดสรรผลประโยชน์และการควบคุมสวไปในทุกเรื่อง การตัดสินใจครั้งนี้จะเจ็บช้ำเป็นคำลบสองต่อเนื่องจากที่พรรคภูมิใจไทยไม่โหวตให้นายพิธา เป็นนายก และอย่าอ้างว่าสิ่งที่ทำไป พรรคประชาชนไม่ได้อะไรเพราะล้วนมีแต่เรื่องเสียกับการตัดสินใจแบบนี้ ที่ปล่อยเสือออกจากกรงแล้วคนเลี้ยงที่ว่าจะคุมเสือกลับถูกเสือคาบไปกิน แล้วคุณล่ะครับเห็นด้วยกับนายชูวิทย์หรือไม่ ว่าดีลนี้คือการหลอกลวงที่สมบูรณ์แบบของพรรคภูมิใจไทยที่มีต่อพรรคประชาชน